สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ วันนี้ผมจะมาแบ่งปัน ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสาม เป็นคำอุปมาเรื่องสาวพรหมจารีสิบคน คำว่าสาวพรหมจารีสิบคนสาวพรหมจารี สาวพรหมจารีสิบคน หมายหมายถึงว่าผู้ได้รับบังเกิดใหม่แล้ว มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเขาแล้ว สิบคน สิบคนนี้ ในคำอุปมานี้ ได้รับความรอด หมดทุกคน เพราะเขาเขามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเขาเป็นเรียกว่าสาวพรหมจารี แต่ มีมีแต่มีแต่ เป็นคนโง่ห้าคน เป็นหญิงมีปัญญาห้าคน ฝ่ายคนโง่นั้น เอาตะเกียงของตนไปแต่หาได้เอาน้ำมันไปด้วยไม่ คนมีปัญญาเอาน้ำมันใส่กาไปกับตะเกียงของตน คืออะไร น้ำมันใส่กา คนโง่ คนโง่เอาตะเกียงของตนไป ตะเกียงตะเกียงหมายถึงอะไรตะเกียงหมายถึง ร่างกายของเราเองตัวตนของเรา เป็นตัวตนของเราเป็นตะเกียงพระเจ้าบอกว่าเราเป็นตะเกียง อ่าเหมือนอยู่ในมัทธิวมัทธิวบทที่ห้า ตะเกียงพูดถึงตะเกียง บอกคนโง่เอาตะเกียงของตนไปแต่หาได้เอาน้ำมันไปด้วยไม่ แต่คนมีปัญญาเอาน้ำมันใส่กาไปกับตะเกียงของตนน้ำมันใส่กาไปกับตะเกียงของตน น้ำมันคืออะไร น้ำมันคืออะไร น้ำมันคือ พี่น้องหัด ผม เคยเคยบอกถึงเรื่อง เรื่องเงินเงินตะลันเงินตะลันไปแล้ว อ่าเป็นเป็น งวดที่แล้วเคยบอกว่าเงินตะลัน ที่ที่ผมเขียน เลขอยู่ในวงกลมเนี่ย งวดที่แล้ว ประมาณนี้นะครับ ที่พระเจ้าบอกว่า ในเรื่องเงินตะลันผมย้อนไปนิดนึงในเรื่องเงินตะลันน่ะ นี่คือเงินตะลัน เงินตะลันที่พระเจ้าฝากฝากไว้นี่คือคือเงินตะลันเลย ตะลันของพระเจ้าคือทรัพย์ ทรัพย์ของพระเจ้าที่ฝากไว้ ที่บอกว่าพระเจ้าบอกให้ คนหนึ่งให้ห้าตะลัน คนหนึ่งสองตะลันคนหนึ่งตะลันเดียว ที่ที่คำอุปมาเรื่องเงินตะลันนะจะมา พรุ่งนี้พระคัมภีร์จะจะเชื่อมโยงกันจะจะเกี่ยวพันกันจะชี้ ชี้ไปหา นี่คือเงินตะลันตรงนี้หมายหมายถึงตรงนี้ เงินตะลัน คนโง่คนโง่ห้าคนเนี่ยพระคัมภีร์เปรียบเทียบกับสาวพรหมจารีสิบคนเนี่ย เขามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จริง ที่พระคัมภีร์เปรียบว่าคนโง่เป็นคนโง่สห้าคนเป็นเป็นหญิงมีปัญญาห้าคน ฝ่ายคนโง่นั้นเอาเอาตะเกียงของตนไปแต่หาได้เอาน้ำมันไปด้วยไม่ ก็คือเขา เขาไม่ ไม่มีน้ำมันน้ำมันน้อยน้ำมันเขาไม่ขวนขวายหาน้ำมันก็คือ กลุ่มนี้นะ กลุ่มหนึ่งหนึ่งตะลันเนี่ยกลุ่มหนึ่งตะลันที่เขารอด ที่เขาฝากธนาคาร พี่น้องจำได้ไหม กลุ่มหนึ่งตะลันเนี่ยนี่พูดพูดถึงว่าคนที่รอดหนึ่งตะลันที่เขามีหนึ่งตะลัน ที่เขาบอกว่าน้ำมันเขาใกล้หมดแล้วอ่ะที่เขาขอจากคนมีปัญญา บอกคนโง่เขาเอาตะเกียงของตนไปแต่หาเอาน้ำมันไปด้วยไม่ ก็คือเขามีน้ำมันน้อย เขาไม่ค้นคว้าหาความเข้าใจเกี่ยวกับอาณาจักรพระเจ้าพระเจ้ามอบมอบให้เขาแล้วเขาไม่ไม่ไม่นั่น แต่เขารอดเพราะว่าเขามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าเป็นกลุ่ม กลุ่มฝากธนาคารพูดง่ายๆกลุ่มฝากธนาคาร แต่คนมีปัญญาเอาน้ำมันใส่กาไปกับตะเกียงของตน คนมีปัญญา ในพระคัมภีร์จัดอยู่ในกลุ่มที่สองตะลันขึ้นไปสองตะลัน ถึงห้าตะลัน ที่เขาไปค้าขายแล้วเขาได้เพิ่มมาอีก เป็นสิบตะลัน เนี่ยเท่าตัวและกลุ่มนี้ก็ได้สองตะลันที่ที่รับฝากฝาก ที่ฝากเงินไว้ สองตะลัน แล้วเขาได้มาอีกเท่าตัวเหมือนกัน คือกลุ่มนี้ ที่เขามีน้ำมัน น้ำมันก็คือความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้าตรงนี้น้ำมัน ใส่กาพี่น้องดูกา นี่กา นี่ในความหมายของพระคัมภีร์คือกาคือตรงนี้กา ความรู้ความเข้าใจความสามารถเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ตรงนี้อยู่ในความคิดความเข้าใจที่พระเจ้าใส่ไว้ให้กับเขาแล้วเขาก็ ที่ว่าค้าขายแล้วเขาได้เพิ่มขึ้นมานี่ตรงนี้คนมีมีตะลัน คือว่ามีมีตะลันเอาน้ำมันใส่กาไปกับตะเกียงของตนด้วยตะเกียงก็คือร่างกายของเขา ร่างกายของเขาที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่แล้วคนโง่ก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนมีปัญญาเขาก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ตะเกียง ก็คือร่างกายของเขากาก็คือ ความรู้ความสามารถของเขาที่สะสมตะลันอยู่ตรงนี้คือความเข้าใจเกี่ยวกับถ้อยคำพระวจนะของพระเจ้า ก็คือเขาสะสมอยู่ที่นี่ความเข้าใจความความรู้ความสามารถที่ที่บอกว่าส่องสว่างส่องสว่างก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเขาเนี่ย จะส่องสว่าง ส่องสว่างผลผลของการส่องสว่างคือเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์มีอะไรบ้างล่ะผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มี ก็คือมีความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนอันนี้คือผลของพระวิญญาณผลของพระวิญญาณที่อยู่ในเขาเนี่ย แต่คนโง่เขา เขา ไม่มีน้ำมันก็บอกน้ำมัน น้ำมันไม่มีน้ำมันมีน้อยเขาไม่ได้เอาน้ำมันไปเขาบอกเอาตะเกียงของตนไปแต่หาได้เอาน้ำมันไปด้วยไม่ ทำให้เกิดว่าพระวิญญาณก็ส่องส่องสว่าง ไม่ได้เต็มที่เพราะว่า ความเข้าใจความสามารถเนี่ย เปรียบเสมือนน้ำมันที่จะให้พระวิญญาณส่องสว่างออกให้กับ คนที่อยู่ในโลกนี้เห็นความสว่างของพระเจ้าคือความสว่างของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ที่ส่งผลออกมาจากชีวิตของคนนั้น เขามีตารางมากถ้าเขามีตารางมากเขาก็ ส่องสว่างเกิดผลมาก นี่คือ เขาเรียกว่าตาลันที่หญิงมีปัญญาเอาน้ำมันใส่กาเนี่ยคือกา ไปกับตะเกียงของตนร่างกายของเขาเป็นตะเกียงชีวิตของเขา เป็นตะเกียงพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ส่องสว่างเขามีน้ำมันน้ำมันก็ความรู้ความเข้าใจความสามารถเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้า ทุกอย่างเนี่ยนี้ผลผลของพระวิญญาณ ก็จะส่องสว่าง เขาบอกว่า คนคนมีตะลันเนี่ย คนมีตะลันห้าห้าตะลันห้าตะลันสองตะลันเนี่ย ตรงเนี้ยเขาว่า จัดอยู่ในหมวดหมู่ของหญิงหญิงที่มีปัญญา ห้าตะลันสองตะลันหนึ่งตะลันนี่เขาที่ว่าฝากธนาคารกลุ่มนี้ ที่จัดอยู่ในในในคนโง่ ใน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 พระคัมภีร์บอกว่าเป็นคนโง่กลุ่มคนโง่ เขารอดไหม ก็บอกว่า เขาน่ะเป็นหญิงหญิงสาวพรหมจารีทุกคนเป็นหญิงสาวพรหมจารีหมดมีพระวิญญาณบริสุทธิ์รอดไหมรอดแต่ รอดเข้าแต่แต่เวลาเวลาพระเจ้ามารับเนี่ย เขาจะได้เข้าหลังพันปี หลังอนาหลังหลังพันปี ผู้มีปัญญาเนี่ยที่พระเจ้ามารับเนี่ยเจ้า ก็จะนำเขาเข้าไปเข้าไปก่อน อาณาจักรสวรรค์เปรียบเสมือนหญิงพรหมจารีสิบคน ถือตะเกียงของตนออกไปรับเจ้าบ่าว เป็นคนโง่ห้าคนเป็นหญิงมีปัญญาห้าคน คนโง่เอาตะเกียงของตนไปหาได้เอาน้ำมันไปด้วยไม่ คนมีปัญญาเอาน้ำมันเอาน้ำมันใส่กาไปกับตะเกียงของตน เมื่อเจ้าบ่าวยังช้าอยู่ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเจ้าบ่าวยังช้าอยู่ก็พากันง่วงเหงาและหลับไป คำว่าง่วงเหงาและหลับไปก็คือ ตายจากโลกนี้ไปตามปกติวิสัย ก็คือทั้งทั้งคนโง่และมีปัญญาแหละก็คือง่วงเหงาและหลับไปพูดถึง พวกที่อยู่ก็อยู่พวกที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังอยู่ พวกที่ง่วงเหงาและหลับไปก็คืออำลาไปก่อนก็ ไปทั้งสองฝ่ายก็ตามตามปกติวิสัย ครั้นเวลาเที่ยงคืนก็มีเสียงร้องออกมาว่าเจ้าบ่าวมาแล้วจงออกมารับท่านเถิด ครั้นเที่ยงคืน มีเสียงร้องออกมาว่า เจ้าบ่าวมาแล้วจงออกมารับท่านเถิดเสียงร้องนี่คืออะไรเสียงร้องนี่คือ แตรของพระเจ้า เสียงร้อง บอกว่าเจ้าบ่าวมาแล้วไอ้คำว่าเจ้าบ่าวมาแล้วนี่หมายถึงว่า ความเข้าใจที่พี่น้องคริสเตียนทุกคนเข้าใจดีในทุกวันนี้ ถ้ามีเสียงแตร ความคิดความเข้าใจของคริสเตียนพี่น้องคริสเตียนนะ เขาเขาจะเข้าใจคนนั้นจะเข้าใจว่าพระเจ้ากำลังมารับเขา นี่คือนี่ครับนี่คือคำว่า คำว่าเจ้าบ่าวมาแล้วที่ความเข้าใจของแต่ละคนที่ทุกคนอ่ะทุกวันนี้เข้าใจถ้ามีเสียงแตรก็คือเจ้าบ่าวมารับเขาก็คือพระเยซูเสด็จกลับมารับเขา ความหมายตรงนี้คือว่าเสียงร้องก็คือแตรของพระเจ้า เจ้าบ่าวมารับเขาก็คือความเข้าใจที่เขาเขาเขาเข้าใจดีอยู่แล้ว ตรงนี้ถ้ามีเสียงแตรนี่คือพระเยซูกลับมาแล้วมารับเขาเขาพร้อมที่จะไปทุกคนสิบคนเนี่ย ความคิดสิบคนเนี่ยต่างคนต่างมีความเข้าใจว่าจะไปเมื่อพระเยซูกลับมารับเขา สาวพรหมจารีสิบคนนั้นก็ลุกขึ้นตกแต่งตะเกียงของตน พวกคนโง่ก็พูดกับคนมีปัญญาว่าขอท่านแบ่งน้ำมันให้เราบ้างตะเกียงของเราจวนจะดับอยู่แล้ว พวกมีปัญญาจึงตอบว่า สงสัยน้ำมันของเราไม่พอจะไม่พอ สำหรับเรากับเจ้าจงไปจงไปหาคนขายซื้อสำหรับตัวจะดีกว่า เมื่อเขากำลังไปอยู่นั้น เจ้าบ่าวก็มาถึง ผู้ที่พร้อมอยู่แล้วผู้ที่พร้อมอยู่แล้ว ก็ไปกับท่าน ในการเลี้ยงเนื่องมงคลสมรส แล้ว แล้วประตูก็ปิด แล้วประตูก็ปิด ภายหลังหญิงพรหมจารีห้าคนมาร้องว่า ท่านเจ้าข้าท่านเจ้าข้าขอเปิดให้ข้าพเจ้าเข้าไปด้วย พระเยซู พระเยซู พระเยซูคือเจ้าบ่าวนะพระเยซูอ่ะก็จะตอบออกมาว่านายก็จะตอบมาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เราไม่รู้จักท่าน เพราะ เพราะเขาไม่ได้ถูกรับไป พอตอนตอนตอนที่มารับไปอ่ะก็คือรับที่กลุ่มนี้กลุ่มที่มีห้าตะลันกับสองตะลันนี้ขึ้นไปที่มีจัดว่าในกลุ่มมีปัญญาเขาก็ได้ไปก่อนแล้วพวกนี้ไม่ได้ไปกลุ่มกลุ่มที่จัดว่าเป็นห้าคน ไม่ได้ไป เมื่อเขาไปอยู่นั้นอ่ะเมื่อไปหาน้ำมันอ่ะ เจ้าบ่าวก็มาถึงผู้ที่พร้อมอยู่แล้วหมายถึงว่าผู้ที่พร้อมอยู่แล้วก็ผู้มีปัญญาก็คือตอนที่เขามีอยู่ตรงเนี้ยตอนอยู่ทุกวันเนี้ยเขา เขาเฝ้าระวัง เฝ้าระวังคืออะไรเฝ้าระวังก็คือนี่เฝ้าระวัง เนี่ยสำคัญเนี่ยก็คือเรียกว่าที่พระคัมภีร์ทุกครั้งที่กล่าวว่า เฝ้าระวังเฝ้าเฝ้าระวังก็คือนี่แหละ สะสมตะลันความเข้าใจความรู้ความสามารถเพื่อจะพร้อมทุกสิ่งเวลาพระเจ้ามารับเราจะได้ไปกับพระองค์ได้ก็คือตรงนี้นี่สำคัญ ผู้ที่พร้อมอยู่ คนโง่เลยคนโง่ที่จัดอยู่ในกลุ่มคนโง่น่ะเขาเสียเวลาอีกเขาต้องไปหาคนขาย หาคนขายซื้อสำหรับตัวจะดีกว่า เห็นไหมตอนตอนที่คำอุปมาเรื่องเงินเงินตะลันน่ะที่มีมีการค้าขายเกิดขึ้นน่ะมีการค้าการขายนี่หาคนขายซื้อสำหรับตัวจะดีกว่า ตรงนี้ ตรงนี้จะพระคัมภีร์จะชี้จะชี้ไปหากันหมดเลย จะจะจะเชื่อมโยงใส่กันหมดเลย คนโง่ไปเมื่อเขากำลังไปอยู่เจ้าบ่าวก็มาถึงผู้ที่พร้อมอยู่แล้วก็ได้ไปกับท่าน เนื่องในงานเลี้ยงสมรสแล้วประตูก็ปิด ภายหลังหญิงหญิงพรหมจารีเนี่ย เหมือนเขาอยู่ที่เขาไม่ได้ถูกรับไปเนี่ย ก็คือเขาอาจจะ ง่วงเหงาและหลับไปก็คือ จากไปจากโลกนี้ตามปกติวิสัยอาจจะไปอยู่ เขาก็ไปอยู่เมืองเมืองบรมสุขเกษมหรืออกอับธรรมก็ ก็เนี่ยตรงนี้แหละ ที่พระคัมภีร์ได้ได้เขียนไว้ แล้วเขาก็ไปขอเข้าไปขอเข้าไปเรียกร้องขอเข้า ว่านายเจ้าข้า ขอเปิดให้ข้าพเจ้าเข้าไปด้วย นายจึงถึงได้ตอบว่า เราบอกความจริงกับท่านว่าเราไม่รู้จักท่าน เหตุฉะนั้นจงเฝ้าระวังอยู่ เหตุฉะนั้นจงเฝ้าระวังอยู่ เฝ้าระวังอยู่ ท่านไม่รู้กำหนดวันหรือโมงนั้น ท่านไม่รู้เพราะเราทุกคนเนี่ยเราไม่รู้ว่า พระเจ้าพระเยซูคริสต์จะมารับเราเมื่อไหร่ ถึงได้บอกว่าให้เฝ้าระวังอยู่ก็คือตรงนี้เฝ้าระวังพระคัมภีร์ที่เขียนว่า เฝ้าระวังเฝ้าระวังก็คือนี่แหละเฝ้าระวัง สะสมตะลันเพื่อจะพร้อมอยู่ตลอดเวลาพระเจ้าจะมารับเราเหมือนขโมยเหมือนเราไม่รู้ว่าจะมาเวลาไหนยามไหนไม่มีใครทราบ ตรงนี้สำคัญก็คือเฝ้าระวัง ไม่งั้นจะพลาดเขาเขาจะไม่ได้ถูกรับขึ้นไป พอไม่ถูกรับไปเขาต้องต้องไปรอหลังพันปี เขาต้องไปรอหลังพันปีถึงถึงจะได้เข้า พอเข้าไปแล้วเขาจะพลาดเรื่องบำเหน็จรางวัลต่างๆเพราะเขาต้องไปรอรอหลังพันปี เขารอด ไม่ใช่ไม่รอดรอดนี่รอดเพราะในกลุ่มฝากธนาคารเขารอด แต่เขาไม่ฝนฝายต่อเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้าที่พระเจ้าให้ผลฝายเพิ่มเป็นสองตะลัน ขึ้นเพิ่มไปเป็นห้าตะลันที่คนห้าไปค้าขายไปได้เป็นสิบสองก็ได้เป็นเท่าตัวทุกคนได้เท่าตัว แต่เขาเขาไม่ผลฝายแต่เขารอด ก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้พระคัมภีร์บอกว่ากลุ่มเป็นกลุ่มคนโง่ แต่เขารอดเขาเพราะเขามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้ารับเขาสุดท้ายต้องไป เข้าหลังหลังพันปี สุดท้ายเขารอดเหมือนรอดผ่านไฟ เขารอดเหมือนรอดผ่านไฟ ทีแรกเขาตั้งใจว่าเขาจะถูกรับขึ้นแต่พระเจ้าทิ้งเขาไว้ เพราะเขาไม่ไม่ขวนขวายเพิ่มเพิ่มความเข้าใจความรู้ความสามารถของเขา คือเงินตะลันที่พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าบอกว่าฝากทรัพย์สมบัติไว้ ฝากทรัพย์สมบัตินี่คือทรัพย์สมบัติของพระเจ้า เหมือนอย่าง ในวิวรณ์บทที่สาม ที่ ที่กล่าวว่าวิวรณ์คริสตจักรสุดท้ายอ่ะคริสตจักร ลาโอดิเซีย ที่บอกว่า เราเตือนสติเจ้าให้ซื้อทองคำที่หลอมให้บริสุทธิ์แล้วจากเรา นี่คือทองคำที่หลอมบริสุทธิ์แล้วจากเราให้พี่น้องคริสเตียนเข้าใจสิ่งนี้ อย่ามองข้ามนี่คือทองคำของพระเจ้าที่ฝากไว้คือทรัพย์สมบัติของพระเจ้าที่หลอมให้บริสุทธิ์แล้วจากเรา ตรงนี้เลยพี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะครับ ถ้าเข้าใจผิดก็คือพี่น้องพลาด นี่คือพระเจ้า เราเราเตือนสติเจ้าให้ซื้อทองคำที่หลอมให้บริสุทธิ์แล้วจากเราเพื่อเจ้าจะเป็นคนมั่งมี พี่น้องครับตรงนี้ เขาเขาถึงได้พลาดในการถูกรับขึ้น เขาเลยพลาด พอพลาดแล้วแก้ตัวไม่ได้ก็ต้องไปรอหลังพันปี แต่เขา เขารอด เพราะเขามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ว่า คือตามตามตามกติกาก็คือหญิงสาวพรหมจารี แต่เขาพลาดตรงนี้ พี่น้องก็เอาไปแบ่งปันซึ่งกันและกันได้เลยครับ เพื่อเพื่อค้าขายที่ว่า ค้าขายเราไม่ต้องมาไปหารีบไปหาซื้อ ที่ที่บอกว่าน้ำมันน้ำมันเราของเราควร หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ที่อีกคนมีปัญญาบอกว่า จงไปหาคนขายซื้อสำหรับตัวจะดีฝ่านี่คือเข้าพระคัมภีร์จะชี้ถึงกันหมด พระคัมภีร์เนี่ยจะมัดมัดถึงกันหมดชี้ใส่ถึงกันหมดเลยดิ้นไม่หลุด ดิ้นไม่หลุด นี่ที่ความหมายที่ว่าค้าขายเพราะในในพระคัมภีร์บอกว่าค้าขายคนคนที่ได้ ฝากไว้ ห้าตะลันเนี่ย เขาก็ค้าขายสองตะลันเขาก็ค้าขาย ในพระคัมภีร์ก็บอกเขาได้กำไรเท่าตัวเนี่ยเขาก็พร้อมพระเจ้าก็คือจัดว่าอยู่ในกลุ่มมีปัญญา เขาเลยถูกรับขึ้นไปก่อน ตรงนี้ให้พี่น้อง เอาไป ศึกษาและถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่อยู่ในพี่น้องแล้วก็ แบ่งปันซึ่งกันและกันได้ตรงนี้นะครับ ขอพี่น้องทุกคนจำเริญขึ้นในพระคุณของพระเจ้าครับ